อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ Lalamove ไลน์แมนนะครับผมทุกๆคนนะครับผม อ่าวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ งานก็ มาเรื่อยๆนะครับผมอ่า ตอนนี้ ผมกดอยู่แถว บางนานะครับผมแถว อ่า เนี่ยตอนนี้ผมกดได้ได้งานแล้ว งานส่งของครับงานแรกเลยนะครับผมเนี่ย อ่า บางนาประเวศ เนี่ยครับ บางนาประเวศนะครับเป็นงานส่งของนะครับผม เออ ผมผมวิ่งวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าอ่า เจ็ดแปดร้อยนะครับหรือว่า หนึ่งพันนะครับผมคือผมไปหมดนะครับถ้ากดติด ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยคือผมไม่ค่อยชอบนะงานส่งของ นะ แต่หลังๆเนี่ยมันเหมือนว่า เห็นเงินเร็วนะครับผม ก็คือ ผมต้องเลี้ยงเด็กด้วย หาเงินเลี้ยงเด็กเด็กผมที่ผมเลี้ยงคือเพิ่งสองเดือนนะครับคือลูกชายนั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปส่งของกัน อ่าลูกค้าเป็น ลูกค้าอยู่ซอยสุขุมวิทหกทับหนึ่งนะครับไปส่งประเวศลูกค้า อ่าหมายเห็นว่าเป็นเอกสารนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าแล้วเดี๋ยวไปรับของกันนะครับแล้วก็ ไปส่งกันนะครับผม อ่า ตอนนี้ไปรับของมาแล้วเนี่ยเป็นถุงผ้านี่นะฮะ เป็นเอกสารนะครับผมเป็นอืมก็ หลายฉบับอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยว เราไปส่งของกันครับผม ไปดูครับ อ่า ตอนนี้เราก็ ส่งของนะครับ เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ลูกค้า ราคาส่งเนี่ยร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ ลูกค้าให้มาร้อยห้าสิบบอกไม่ต้องทอนนะครับผม เป็นค่าน้ำนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผม อ่า ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับผมช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผม อ่า เป็นกำลังใจหาเงินเลี้ยงลูกต่อไปนะครับพี่ขอบคุณครับ